สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วกับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาต่อตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าตัวชาร์จไฟเนาะหรือว่าโมดูลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนาะบอกผิดบอกถูกยังไงก็ขออภัยด้วยเนาะเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นลำโพงบลูทูธเหมือนกันเนาะลำโพง2นิ้วนะแต่ว่าอุปกรณ์มายังไม่ครบนะผมก็เลยจะมา ต่อ เข้ากับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับอันนี้ก็หลักการง่ายๆเนาะไม่ยากเนาะน้องๆหนูๆน่าจะทำเป็นกันเนาะแต่ว่าตัวนี้ผมก็เลยซื้อมาผิด มันมา2ก้อนเนาะ 3.7 นะครับ 3.7 ถึง 4.2 แต่ว่า มันเอามาต่อกับไอ้ตัวนี้ไม่ได้เนาะตัวนี้นะยังไม่ทันได้ลองนะแต่ว่าได้ถามเขาเราบอกว่า แรงดันมันไม่เยอะนะครับมันไม่สามารถต่อได้เราต้องผ่าออกมา แยกมันแค่ก้อนเดียวเนาะแต่ว่าพอดีว่าเรามีตัวนี้แล้วนะครับตัวเก่านะ ทีแรกผมก็นึกว่ามันน่าจะ เพิ่มแรงดันได้แต่มันเพิ่มไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยว อาจจะซื้อมาอีกตัวหนึ่งที่มันสามารถเพิ่มแรงดันกับตัวนี้ได้เนาะนะครับแต่เราก็มาใช้แค่ ตัวนี้ดูแต่ว่ายังไม่ได้ลองนะครับเพิ่งซื้อมาเนาะเนี่ยนะครับ มีมาเยอะนะช่วงนี้นี่นะครับ ก็ แต่ว่าไอเนี้ยเป็นแอมจิ๋วเนาะเดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปหน้ากันแล้วกันเพราะว่าอุปกรณ์มายังไม่ครบนะก็เลยเอามาต่อตัวนี้ก่อนนะง่ายๆนะเผื่อใครแบบว่าลำโพงบลูทูธเราพังตัวชาร์จเราพังอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราจะเอาไป ทำเป็นงาน DIY ยังไงเราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เนาะ อันนี้นะครับเราก็ยังไม่ได้ลองนะครับเพื่อนๆนี่ยังไม่ได้ลองเลยเพิ่งได้มาเมื่อกี้นะครับนี่ก็อันนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จไฟเนาะ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หัวแบบนี้นะหัวชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปเนาะ นะครับผมขออนุญาตเสียบตรงนี้ก่อนเพราะว่า กลัวแบบมือเราสกปรกเนาะเผื่อมันมีฝุ่นมันไปทำให้วงจรมันอื่นๆมันเกิดเสียหายได้เนาะครับ ให้เราเสียบเข้าไปเนาะ หลังจากเสียบเข้าไปเอ้ยใช้ได้นี่หว่านี่นะครับ จะเห็นไฟสีอย่างเงี้ยออกนะครับไฟสีอย่างนี้ออกเนาะ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับโดยการ ใช้กับตัวนี้เนาะจะเห็นตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นมี ขั้วลบขั้วบวกเนาะขั้วลบเนี่ยจะมี2รูนะแล้วก็ขั้วบวกก็มี2รูเนาะ มันเอาไว้ให้เราต่อเนี่ยนะครับต่อเหมือนสมมติว่าเราจะแยกไปลำโพงบลูทูธนั่นหนึ่งแล้วก็ต่อเข้ากับแบตเตอรี่นะครับใครที่มีแบตเตอรี่ลิเธียมที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมเล็กๆ 3.7 ก็สามารถใช้ได้เนาะแต่ตัวนี้มันเป็นฐานนะฐานชาร์จนะครับ เนาะน่าจะเคยเห็นตามลำโพงบลูทูธเนาะ นะครับเดี๋ยวเราจะไปบักกีต่อกับตัวนี้เลยเนาะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ สายไฟเรานะครับสายไฟชาร์จเนี่ยนะครับต้องเท่ากันนะครับอย่า ข้างใดข้างหนึ่งสั้นเนาะต้องให้เท่ากันเพราะว่าเวลาไฟมันจะได้วิ่งเสมอกันเนาะ เราจะเห็นตรงนี้นะครับมีขั้วบวกขั้วลบนะครับเราก็ใส่ตาม อันนี้ไปเนาะเดี๋ยว ลุงเสกขอใส่ก่อนนะครับ ตรงเนี้ยจะเห็นใหม่ๆเลยว่าลุงเสกยังไม่ทันได้ทำอะไรเนาะเนี่ยกำลังบัดกีลงไปเนาะ นะครับ ต้องขออภัยด้วยเนาะอันนี้เป็นมือใหม่นะครับ เราไม่ได้เก่งนะอันนี้ลุงเสกก็ สายไฟหรือว่าสายลำโพงเนี่ยนะครับเวลาต่อลำโพงก็ ให้ลำโพงมันเท่ากันเนาะกับสายนะครับไม่ใช่ว่าข้างใดข้างหนึ่งสั้นเนาะมันจะไม่เสมอกันนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้บัตรพีอาจจะไม่ได้สวยเนาะ นะครับเดี๋ยวขออีกทีนะครับ นี่นะครับเท่านี้ก็เรียบร้อยอ่ะ หลังจากที่ไอ้นี่แล้วนะครับเราก็จะมาเสียบดูว่าเอ๊ะมันจะ ใช้งานได้หรือเปล่าเนาะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับอ่ะ มาดูเนาะ คงจะไม่ระเบิดเนาะ นะครับ ตอนที่เราเสียบเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินเพราะว่า สีแดงสถานะสีแดงก็คือกำลังชาร์จอยู่เนาะนะครับกำลังชาร์จอยู่ ถ้ามันเต็มเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินนะอย่างเมื่อกี้ที่ว่าตอนที่เรายังไม่ได้ต่อ เจ้าแบตเตอรี่ตัวนี้ลงไปเนาะมันยังเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมแต่ถ้าเราต่อพวกนี้เข้าไปเนี่ยสถานะมันก็ชาร์จเป็นสีแดงเนาะ เนี่ยนะครับตอนที่เรายังไม่ต่อมันจะเป็นสีน้ำเงินนะพอเราต่อเข้าไปแล้วมันจะเป็นสีแดงนะครับหมายความว่ามันชาร์จถ้ามันเต็มจะเป็นสีน้ำเงินก็คลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ลุงเสกด้วยเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอีกนะครับมีหลายๆอย่างที่เราจะมาต่อเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ